นะครับผมเดี๋ยววันนี้กลับไปซ้อมเต้นนะครับ แล้วก็กลับมาพรุ่งนี้นะครับ ก็มาสนุกด้วยกันได้นะครับ ผมสำหรับพรุ่งนี้นะครับถ้าใครมีเพื่อนชวนเพื่อนมานะโอเคไหม นะครับ ครับผมวันนี้นะครับก็เพลงสุดท้ายของผมแล้วนะครับ เพลงนี้เชื่อว่าทุกคนร้องได้แน่นอนถ้าใครร้องได้ก็อยากจะให้ช่วยกันร้องดังๆนะครับผมเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ฮิตฮอตมากๆนะครับผมชื่อเพลงว่าคุณและคุณเท่านั้นครับผม
เห็นใครๆกูบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆกูบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวจะเลิกกันเลยยังกลัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสัก If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ผมเป็นคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ก็เพราะนั้นเธอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องกลัวเธอเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวจะมีไฟ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา และที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ผมเป็นคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสเนี่ยคงจะต้องทำพลาดอีก ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
อีกทีนะ
เป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ